ถ้าเราเจอปัญหานี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมขึ้นระบบนี้คือแบตเตอรี่ลูกเล็กหมด นะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาเปิดจุดนี้ เนี่ย อันนี้คือเปิดออกมาแล้ว อันนี้คือขั้วบวก อันนี้ก็คือขั้วลบนะครับ แล้วจุดประเด็นสำคัญนะครับ ถ้าท่าน เอาตัวสำรองของท่านเก็บไว้ด้านหลังแบบนี้ มันจะเปิดไม่ได้ เห็นไหมมันจะแน่นเลย ตัวสำรองนี่ก็ให้เก็บไว้ในที่แบบว่าเราเราหยิบได้ง่ายนะครับ เราหยิบได้ง่ายเนี่ย ผมก็จะชาร์จแล้ว นะครับ อันนี้เป็นของ เจ็ดสิบ ไมล์นะครับ ที่ผมเตรียมมาไว้อยู่แล้ว เพราะรู้อยู่แล้วว่าอนาคตของมันแบตต้องหมดแล้วมันก็จะขับเคลื่อนไม่ได้ อันนี้รถเพิ่งปีเดียวนะครับ แบตเสื่อมแล้วนะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับ เสื่อมแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับ อันนี้ก็จะเตรียมพร้อมการจ้ำแล้วนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ มาดูนะครับ อันนี้ก็จะใส่ขั้วนี้ก่อนเลย ปึ๊บขั้วบวกนะขั้วบวกตรงนี้ ทำมือเดียวนะครับ ก็จะยุ่งๆหน่อย ต่อมาก็จะเป็นขั้วลบ นะครับ จำเลย นะครับแล้วก็เปิด อ่ะโอเค ไฟสีเขียวกระพริบแล้ว พร้อมสตาร์ทได้เลย ลองดู จะติดหรือเปล่านะครับ ใครที่เจอปัญหานี้ก็ลองเตรียมพร้อมไว้นะครับ แต่ผมมาเตรียมพร้อมไว้แล้ว เฮ้ย เรียบร้อยไม่ติด อีกรอบ ดูอีกรอบอาจจะยังไม่เปิด ไฟหรือเปล่า อ่า reset ก่อน โอเค reset ระบบไฟติดค้างแล้วนะ มีการจ่ายไฟแล้ว มาดูอีกทีหนึ่ง จะได้หรือเปล่า หรือจะได้จอดอยู่ตรงนี้ โอ้ my god อ่ะติด เห็นไหมครับ ติดแล้ว รถขับเคลื่อนได้แล้วนะครับ เนี่ย รอดแล้วนะครับ ใครที่เป็นลองทำดู นะครับ